ครับผมสายมึนคนสารคามครับ อันนี้คลิปสองครับ ต่อจากตัวนี้ครับ ติดต่อจากตัวนี้ครับ นี่มาลองตัวนี้ครับบัดนี้ เห็นบ่ล่ะนะครับ เปิ้น เปิ้นใบขวดนมครับ หัวกระสุนครับ ครับ ตัวนี้มีกบสนูนะครับ นะครับ มาลองมันครับ น่าจิ ยันมันเบาหัวคือกันแหละครับ ครับว่ามันใช้คือกันนี่เป็นน้ำลมครับ ผมคิดว่านะ นะครับ แต่ก็พอมีอยู่แต่ครับลม แต่หากมันมาเป็นช่วงครับ มันบ่แม่นลมหนาวนะครับ ครับ เดี๋ยวมาลองมันครับ ไปฐานเขาครับ ปึ๊บ ครับ ตั้งในลักษณะนี้ครับ ห้ามให้เชือกพันขานะครับ ครับ หมุนธนูแม่หมุนธนูได้บ่ล่ะ ยับ มานี่จักหน่อยครับ สิเอา หมุนธนูได้ ครับ จับขึ้นแล้วหมุนสิครับแล้วก็เพียบลงครับ เพราะว่าไปแล้วนี่มันจะหมุนตีกลับเองอัตโนมัติครับ เป็นยังไงเด้อ ก็เสียบ ม้วนนี้เชือกขนาดสองมิลนะครับ ม้วนนี้อยู่ที่ราคาร้อยสามสิบบาทครับ เราเอามาพันเองได้ครับ อีกรอบครับ ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแต่ผมบ่อยากให้มัน เบาหัวอะไรปานใดหรอกครับคันว่าเบาหัวมันแต่งยากครับ เบิ่งซ้ายขวายากครับ เอา ความคิดผมนะบ่าวทรงเนี่ยทรงบ่าวจริงนะ ควรเฮ็ดหัวหนักๆไว้จักหน่อยนะครับ ก็คือว่าถือว่าบ่หนักมากครับ ครับ เดี๋ยว ลองเบิ่งครับ โอ้ย หาแนว เมื่อยอีกแล้วครับ ว่าวลมครับ <laughs> ย่างกลับไปกลับมาครับ โอ้ย หาแต่แนวเมื่อย ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวนี้ก็โควิดนะครับ โคตรระบาดบ่นี่มันของกันอยู่นี่ ก็ไว้ดูดึงมันคือสอง กระตุกกระว่าวลมเลย ครับ ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เอาที่ขี่สายไปนำ เดี๋ยวมันจะของลมอีก ครับผมก็ เพิ่งเฮ็ดช่องนะครับ กดติดตามให้แน่นะครับโอ้ย เบิ่งแล้วกดติดตามแหน่เห็นว่าเนาะ เออ มื้อนั้นผมถ่ายคลิปกับน้อง ครับ ฮอดบ้านปั๊บ เข้าแอปตัดต่อไปตัดคลิปลงว่ะบัดนี้ บัดทีนี้ความจำเต็มครับ ก็เลยว่าไปลบไฟ ออกจักหน่อย บัดไปลบถูกไฟที่ถ่ายคลิปมั่งเงินนี่ครับ มั่งถ่ายกับน้องครับ โอ้อยากสิให้หลายครับ แบบ ถ่ายคลิปไว้บักโดนเนาะ ครับก็เอาคลิปนี้แทนก็ได้ครับ ครับมาลองให้เบิ่งอีกรอบครับครับ เหนื่อยแล้วครับบัดนี้บ่รู้ว่าสิถ่ายได้บ่หรือว่ากล้องสิสั่นครับ ครับลองครับ เดี๋ยววะ เอา โอ้ยเก็บหาโทรศัพท์บ่เห็น รู้สึกว่าเมื่อยครับ ครับตอนนี้เสียงผู้เฒ่าแล้วครับ เสือสะ แทงหลังเบิดฮื้อทับ โอ้ย ไง ไงตายไม่ยังเดี๋ยว กำลังถือสื่อ ขาตั้งกล้องมาถ่ายคลิปอยู่ครับ ครับตามนี้ครับ ผมปล่อยมันลงครับ คือมือหนึ่งถือกอเสียก มันสาวลงบ่ได้ครับ เลยต้องปล่อยลงครับ โอ้ ลากมาพื้นนี่แหละ มัน ครับ เรียบร้อยแล้ว เมื่อยเอาการอยู่ครับ ครับกับทดสอบว่าวจุฬาวันนี้นะครับ วันนี้สองตัวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละครับ โอ้ย เมื่อยครับ ครับก็ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ